คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้ไม่ว่าจะเป็นคำพูดมุกตลกหรือการกระทำต่างๆเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่ได้ตกลงและยินยอมร่วมกันก่อนถ่ายทำแล้วจ้ะผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและเข้าใจว่าเป็นเพียงคอนเทนต์เพื่อความบันเทิง เท่านั้น
สวัสดีค่ะพวกเราอยู่บ้านค่ะวันนี้นะคะพบกับรายการอยากจะเล่านะคะ
อยากจะเล่า
วันนี้นะคะเราก็จะมี topic นะคะสิบหัวข้อมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่เพ้อฝันถูกไหมเรื่องที่ไม่มีอยู่จริง เรื่องที่เกินจริงเราอยากจะรู้ว่าทั้งหมดเราเนี่ยหกคนตรงเนี้ยมันจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
โอเคขอคำถามแรกเลยค่ะ
โอเคค่ะคำถามแรกนะคะ ถ้าเลือกได้อยากมีพลังพิเศษแบบไหน
พลังพิเศษอันนี้ พลังพิเศษคืออยากลบความทรงจำ คือบางบางอย่างอะเรามีความทรงจำที่แบบไม่ค่อยดีใช่ไหมเราก็อยากแบบเออลบให้มันไป
คนเก่าเหรอ
เออก็คือเราอยากแบบลบความทรงจำที่แบบไม่ค่อยดีเนี่ยออกไปอะไรอย่างเงี้ยให้มีแต่ความทรงจำที่มันดีๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะลืมเขาหรือเปล่าล่ะ
ยังไงล่ะอย่างที่เนยบอกเนยบอกว่าอะไร
เนยบอกว่าอะไร
การลบไม่ได้ช่วยอยู่
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก
ไม่แต่เราไปก็ไม่มีเขาเลยนะ
มันไม่มีทางลบใครสักคนถ้ายังเก็บไว้ในหัวใจ
คือไม่คือเราเราก็เลิกกันได้ครั้งเดียวไงถูกปะล่ะ
อย่าอี
เราเราก็แบบนี้ไงเราเราคือเราอยากลืมเขาเราก็เลยต้องแบบลบความทรงจำออกไป อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้
แบบนี้ ถ้าฉันขอถ้ามีพลังวิเศษอยากเป็นแบบเหมือนเอลซ่า แต่ไม่ได้แบบเสกภาษาเราอยากทำน้ำแข็ง
เรียกคนละ
เออเออ
ขายน้ำแข็งใส
อันนี้หัวการค้านี่เลิกเลย
อยากทำแบบหรือไม่ก็จะทำเป็นแบบว่าเป็นปราสาทน้ำแข็งใช่ป่ะแล้วก็เก็บให้เด็กเข้ามาเล่นยี่สิบบาท ธุรกิจ
ได้ธุรกิจ
เนยอยากเป็นอะไร เป็นคนไหมอยากเป็น
ก็เป็นอยู่ นี่ อยากเป็นเดอะฮักค่ะ
มึง
มีพลังพิเศษคือแปลงร่างเป็นเดอะฮักปุ๊บมึง จบ
แต่ว่ากูมีพลังพิเศษเป็นล่องหนนะ
กูแบบแล้วเป็นเดอะฮักที่สายตาสามารถมองเห็นได้
ไอ้เซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
เอาสิเอาสิเอาสิ
เออยอมอ่ะ อันนี้อยากเป็นอะไร
อยากเป็นทิงเกอร์เบลอยากมีปีกอยาก
เอ้ยไม่เรื่องนะ
เขาฝันวัยเด็กอะอยากมีปีกอยากบินไปทุกที่
อยาก
ต่อไปต่อไป
โอเคคำถามที่สองนะคะ ถ้า พูดกับสัตว์ได้อยากคุยกับสัตว์ชนิดไหน
เอาเลย
แกไหม
เอาเลยเริ่มให้เริ่มก่อนเลย
อ่าเอาอยากคุยกับแมงสาบ
ทำไมล่ะ
มันเหม็นไงอยาก
รู้ได้ไง
ไอ้ดม
หิว กิน
เอามาทอด
ไม่มันมันมีเสียงไหมแมลงสาบอยากรู้อะ
ไม่มี
แต่ถ้าเกิดใช่ไหมแบบไม่เคยได้ยินไง
กูมีพลังใช่ไหมกูเกลียดคนเนี้ยกูจะไปคุยกับมันอยากว่ามันให้กูว่ามัน
แรงจูงใจการก่อเหตุครั้งนี้คืออะไรคะ
กูก็คุยแมลงสาบอ่ะ
มึงเกลียดกูป้าเพราะห้องกูมีแมงสาบ
ก็มึงจะทุบกูอ่ะ
ส่งลูกสมุน
อ่ะกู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 เป็นคนชอบแมวใช่ไหมก็อยากคุยกับแมวคือแบบมันน่ารักอะมึงแล้วมันแบบคือบางทีเราแบบไม่รู้จะคุยกับใครใช่ป่ะก็อยากคุยกับแบบน้องอะแบบเอ้ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ทำหน้ามุยมุยนี่คือโกรธหรือยังไง
ไม่น่าเป็น
อยากกินอะไรลูกอะไรอย่างเงี้ยเออ
กูอยากคุยกับกบ คือแบบว่าเวลาฝนตกมันร้องมันร้องมากคือกูแบบเฮ้ยสักนิดนึงให้กูเงียบก่อนขอนอนก่อนขอนอนอ่ะ
ไม่แต่เขาบอกว่าเวลากบร้องตอนฝนตกคือมันกำลังผสมพันธุ์กันจริงป่ะ
เออทีนี้ก็รู้เลยมึงรู้เลยว่า
ว่าเราคุยอะไรกันเฮ้ยกูว่าได้นะ
ไม่กบร้องก็ท้องมันอืดหรือเปล่า
ทำไมท้องมันอืด
ท้องอืดว่าข้าวมันดิบไง
นานแล้วนะเพลงเนี้ย
อยากอยากคุยกับแมงมุมแล้ววันนั้นอาบน้ำอยู่ที่บ้าน แล้วแล้วไม่รู้ว่ามันอยู่ในผ้าขนหนูก็เลยมาเช็ดแล้วมันขึ้นหน้ากรี๊ดเลยค่ะน่ากลัวมากก็เลยกลัวมันกอดตรงนี้นี่
เขาอยู่ว่าหลังหรือเปล่า
ไม่แกถ่าย
ไม่ค่ะข้างหลังไม่
แกถ่ายเดี๋ยวเฟซหรือเปล่า
มันกัดเป็นสไปเดอร์แมน
เขาถามเขาไป
เอาคำถาม
คำถามต่อไปนะคะ ถ้าถูกหวยหนึ่งร้อยล้านจะทำอะไร
โอ้โห
หนึ่งร้อยล้าน
ไม่แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราทุกคนฝันอยู่แล้ว
เรา
เรื่องที่เราทุกคนอยากได้อะ
ฝันทุกวันที่หนึ่งและสิบหก
เลขที่ออก
เออ
เอาเลยดี
กูขอก่อนกูขอ
อ่ะ
กูคือกูจะลาออกจากโรงเรียนลาออกจากที่ทำงานแล้วไปท่องเที่ยวจนกว่าเงินจะหมด
อ่ะแล้วหมดแล้วทำไงต่อตาย
กลับมาทำงานกลับมาทำงาน
ไม่ฉันถ้าฉันฉันถ้าฉันอยากมีเงินใช่ไหมฉันตัดกระเพาะดีกว่า
ดูไขมันด้วย
ตัดกระเพาะดูดไขมัน
แฟตโบอะค่ะทุกอย่างอะที่ไม่สวย
ทำให้ไม่เหมือนตัวเอง
อย่างแรกที่ต้องทำต่อผม
จริง
แบ่งแบ่งให้
ไปต่อด้วยกัน
เออสงสารนะเอาไปด้วยเลยสองคนงั้นนี่ขออย่าไปเที่ยวบาร์โฮส
เออยังไง
เปย์ผู้ชายให้หมดเลยแล้วนะเปย์หมดหน้าตักเลย
สิบดื่มสิบดื่ม
เออเอาเลย
ดริง
สิบดริงอยากเป็นแม่เขาเรียกว่าอะไรนะที่
แม่เรา
ที่แบบขึ้นป้าย วี ไอ พี แล้วแบบน้องค่ะไม่ได้นะเออ
คำถามข้อต่อไปค่ะ ถ้าสลับร่างกับเพื่อนหรือว่าคนดังได้หนึ่งคนจะสลับร่างกับใคร
กูขอ
อะไรก่อน
กูอยากสลับร่างกับชมพู่
อ่า
ชมพู่มันเป็นคนที่เรียนเก่งมากเว้ยมึงแต่แบบการใช้ชีวิตมันอะมันแบบไม่ค่อยเก่งอะ
ลบติดลบ
คือกูไม่เข้าใจว่ามึงการกดลิฟต์มันอะมันไม่รู้จักว่าฝั่งเปิดคืออันไหนสัญลักษณ์เปิดคือไหนสัญลักษณ์ปิดคืออันไหน
อันนี้ขอเล่าได้ว่า AirTag อะ
เออเพื่อนกูอ่ะเจสเล่าสิยังไง
ใน TikTok อะมันจะมีคลิปหนึ่งที่เขาร้องไห้แล้วก็บอกว่าทำไมแฟนเราไม่คืน AirTag ชมพู่หันมาถามว่ามึงมาสิทธิของเขา
มันด้วยความไม่รู้ไง common sense ในการใช้ชีวิตคือติดลบ
ไม่แต่ว่าคนเราใครมันจะกลืน AirTag
มันอาจคิดว่าอันเล็กๆไม่ได้
มึงอาจจะกลืนได้แต่มันติดตรงเนี้ยตายนะคะ
กินน้ำตามเยอะๆกินน้ำตามเยอะ
เอากูเคยดูหนังเขากลืนเข้าไปได้
มันโอ้หนัง
หนังไงมึง
เข้าใจเพื่อนกูหน่อยโลกนอกผ้าห่มมันมันอันตรายอ่ะมันอันตรายอ่ะมันร้ายอ่ะมันโหดร้าย
เป็นใครดีวะ กูอยากเป็นนางเงือก
อ่ะ
กูอยาก
ก็ผิดคนดัง
อยาก
อาจจะเป็นนี่หรอปลาบินอ่ะปลาที่มันบินได้
ว่ายน้ำไง แล้วแบบเขาเรียกอะไรนะนางเงือกอะที่
มีหัวเปล่า
mermaid อะ
เออ
อยากให้เจ้าชายแบบไอ้นี่ไง
เจ้าชายลืมไม่ได้
แต่อันดับแรกต้องสวยด้วย
ๆไม่ถ้าเกิดมึงขึ้นจากน้ำหัวมึงลื่น
มันเป็นอย่างนี้เลย
มึงจะไม่สวย
ไม่ก็มึงถูกหวยเอาเงินที่มึงอะ
กูเป็นแอนซูรา
ตีกันเลย
ไปแลกก็ขา
ไม่ว่าจะอยู่ในวันไหนตีกันอยู่สองคน
คำถามต่อไปคำถามต่อไป
คำถามข้อต่อไปค่ะ ถ้ามีเวลาหนึ่งวันทำอะไรก็ได้โดยไม่มีข้อจำกัดจะทำอะไร
นอน
เออ
นอนนอนจำกัดเลย
ให้ เออไม่จำกัดเลย
น่าจะนอนอย่างเดียว
คือกูอะ
กิน
กินไม่อิ่มมั้ง
ไม่แล้วจำกัดไงก็บอกว่าไม่จำกัดเนาะ
มันไม่จำกัดค่ะก็กินเลยต่อเลย
คำถามข้อต่อไปค่ะ ถ้าอยู่ในโลกของหนังหรือการ์ตูนอยากอยู่ในเรื่องอะไร
อ่า
หนังการ์ตูน
นี่นี่นี่ขอก่อนอยากอยู่เป็นอยากการ์ตูนโดเรมอน เพราะว่ามึงบ้านเราอ่ะไกลกันทุกคนเลยนะเว้ยแต่โดเรมอนอ่ะมึงเขาอยู่กับเขาเดินกันมาหากันได้อ่ะเขายังเดินอ่ะ
รำคาญ
เอาพี่ฟังก่อน คือแบบอยากอยู่ใกล้ๆกันแบบเอออยากไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมึงโดเรมอนไปยันขึ้นเขาค่ะ ไปนอกโลก
อะไรเป็นไร
ไม่ถ้าถ้าแกบอกว่าไม่ชอบแกเป็นเจแอนบ้าง
ไม่แกเป็นน้องสาวฉันปะ
แล้วลองร้องเพลงซิเหมือนเจแอนปะ
แกเป็นน้องสาวฉันปะ
ชื่ออะไรวะใจโกะเหรอใจโกะ
ใจโก
อะไรคะอันนี้ชิซุกะ
ช่วง
ไม่กูอยากเป็นไอ้นี่ รามเกียรติ์อะ
แต่แล้วดูเขาไปเล่นเป๋ยากๆอ่ะ แล้วขวัญเป็นนี่นะทศกัณฐ์หน้า
หนุมานเป็นไอ้นี่หรือเปล่าหนุมานเออเป็นลิง
ไม่
หนุมานคือลิงใช่ปะ
ใช่ กูอยากแบบมีสิบมือสิบหน้ากูมองเนี้ย
ไม่แล้วแกจะหันทำไมทางในเมื่อแกมีสิบหน้า
อ๋อเออมันจะเหมือนกล้องวงจรปิด แล้วมือกูแต่เกะกะนะว่าเอาจริงๆอะ
เออเวลาเวลานอนเนี่ยนอนแบบ
มันแปลงได้ไงแปลงร่างได้
แปลงร่าง
อ้าวมีเมียเยอะ
แปลงเขาเรียกอะไรแปลงกายหรือเปล่า
แปลงร่างอะไรอะไรคล้ายๆแอบขายกัน
อยากเป็นรามเกียรติ์
อ่ะเมื่อกี้มันเป็นเวการ์ตูนใช่ปะงั้นการ์ตูนก็เปลี่ยนเป็นซินเดอเรลล่า
เออ
อ่ะชีชีวิตลำบากหน่อยอ่ะพ่อแม่ตายใช่ปะอ่ะแล้วคนหนึ่งก็คือโดนแม่เลี้ยงแบบกลั่นแกล้งอ่ะแต่วันหนึ่งเราไปเต้นรำได้ผัวเลยนะ วันเดียวจบ
แต่รองเท้าเขาจะหาไซส์เราเจอใช่ไหม
ประมาณนี้
ไม่ไม่ก็สับให้เป็นชิ้นๆเลย ไม่ฉันฉันฉันเป็นนี่สโนไวท์ เพราะว่ามีคนแคร์เป็นเพื่อนแล้ว
บูลลี่ แล้วก็ตีกันอยู่สองคนอะ
เลยนะที่มันพูดว่าอย่าพบฉัน
เออเจ้าหญิงอะไรวะ
เออ เอออยากเป็นอันนั้นชอบจังหวะการชั้นเชิงในการล่อผู้ชายเขา
ไม่แต่ว่าโง่อ่ะ มึงทำให้เข็มมึงทำให้เข็มจิ้มได้ไหมคะ
ไม่ชีเหมือนชีโดนต้องมนป่ะเพราะว่าจังหวะที่ชีไปแตะไงชีโดนคำสั่งมาเลยไปเซนไง
แล้วชีไปทำ
ไม่รู้แต่ชีเลือกตรงที่ชีนอนเฉยๆใช่ป่ะแล้วเจ้าชาย
เออ
เปิด
ตกแต่ง
เลิศ
เออ ไม่แต่ชอบชั้นเชิงในการล่อผู้ชายเขาก็ชอบอย่า
เลย
อย่าเลยที่กระท่อม ชอบอะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ได้ แล้วก่อนนะ
เมื่อไหร่จะได้เจอกันอีก
โอ้อย่าเลยอย่าพบฉัน
อย่าเหรอ
อาจเป็นได้ วันหนึ่งอาจพบกัน
เมื่อไหร่ พรุ่งนี้เหรอ
โอ้ไม่ เย็นนี้เลย
ที่ไหน
ที่กระท่อมในหุบเขา
ข้อต่อไปถ้ามีประตูวิเศษไปไหนก็ได้จะเลือกไปที่ไหน
อุ้ยฉันบอกฉันก่อนอ่ะสมมติว่าถ้ามันไปที่ไหนก็ได้ป่ะฉันจะไปตลาดปักก่อนฉันจะไปซื้อขน fur
อ่า
ผ้าพันคอแล้วก็ไอ้นี่
อะไร
เออหัวเออแล้วก็พวกเสื้อแขนยาวแขนยาวใช่ป่ะแล้วฉันก็จะไปสวิตเซอร์แลนด์
เออไปใช้ชีวิต
ใช่ฉันจะไปนู่น
ผีน้อย
ไปวันเดียวแล้วก็กลับเลย
แต่อันนี้คือแบบ feel แบบประตูไปไหนก็ได้ถูกไหมคืออยากย้อนเวลากลับไปแบบ
เอา
ไป
ชอบอะไรเก่าๆชอบอะไรเก่าๆชอบอะไรอย่างนี้
ไป
มันย้อนเวลาได้แต่ย้อนเขากับคนเดิมกลับมาไม่ได้นะ
ไม่ใช่คือแบบอยากอยากย้อนไปสมัยไอ้เนี่ยอะไรนะ
อยุธยา
ไม่ใช่
เก่าเกินไปกับเขาอะเนี่ย
อันนี้ยุคฟิล์มสโตน
ไอ้เนี่ย สมัยแบบแจ็คกับโรสอะ
อ๋อคุณจะไปอะไร
แต่มันตายนะคะตายเพราะเรือล่ม
ไม่คือฉันรู้แล้วไงวิธีที่แบบไม่ให้เรือล่มไงฉันก็จะไปช่วยเขา ก็หมุนเรือ
เป็นอะไม่ไม่เห็นยากเลยมันก็ประตูโผล่มาแล้วให้เรือทะลุออกไปข้างนอกเออ เออ
วุ่นวายเลยนะ
ไม่แต่แบบเอออยากแบบอยากไปช่วยเขาอยากรู้ว่าถ้าสมมติเขาแบบยังไม่ได้ตายในแบบคนที่อยู่ในนั้นเขาจะไปใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็น
แต่ถ้ากูนะอยากไปดูไดโนเสาร์
ยาย
เพราะว่า
เสา
ไดโนเสาร์เพราะว่าคิดถึงไง
คิดถึงเผ่าพันธุ์ตัวเองเหรอ
คิดถึงใน
สัตว์เลี้ยงของตัวเอง
มันมันผ่านมาแล้วอ่ะเออชอบเข้าไปเนี่ยคอยาวอ่ะอยากรู้ว่ามันกินไม่อยากรู้ว่าไดโนเสาร์อ่ะเขาบอกว่าบางคนเขาบอกว่ามีขนมีขนจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นอย่างที่แบบในหนังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอยากไปดู
มันมันต้องเห็นด้วยตาใช่ปะสรุปไปเจอพันธุ์นี้แดกเนื้อค่ะ
ไม่กูคงตายกูตาย
ไม่มึงไปกินเนื้อเขา
กูแปลงร่างขอรับแม่
อยากปิ้งไดโนเสาร์ค่ะมีปิ้งไดโนเสาร์อ่ะจบกับข้าวเหนียว
เนยไปไหนปะ
อยากกลับบ้าน
ไม่อยากอยู่ด้วยกัน
ตอนนี้เปิดเลยตอนนี้
ตอนนี้
คำถามข้อสุดท้ายนะคะ
ตกใจหมดเลย
ใจจริง
คำถามข้อสุดท้าย ถ้าวันหนึ่งโทรศัพท์หายไปจากโลกจะทำอะไร
โอ้โหตาย
แล้วฉันเข้าป่า
ไม่ได้แต่แกอาจจะออกไม่ได้เลยนะ
เป็นอุลองตัง
กูกูกู
แม่หมา
กูว่าแบบแต่บอกว่าไม่มีโทรศัพท์เลยใช่ป่ะพวกหนังสืออะจะเข้ามามีบทบาทมาก
เออ
ความรู้เออความรู้เลยเออตั้งแต่ถ่ายมานี่มีความรู้สึกแล้วคือแบบว่าเราก็คงแบบอ่านหนังสือได้อย่างเดียว
อ่ะใช่
เพราะมันแบบมันไม่มีอะไรทำแล้วอะเออ
แต่ถ้านึกจริงๆนะสมมติว่าถ้าโทรศัพท์มันหายไปจริงๆนะมันจะวุ่นวายมากเลยนะ
จะคุยกันยังไง
เออ
ใช้จดหมาย
ใช่นกพิราบ
โหแต่ว่าสมมติว่าสมมติว่าอ่ะกูเข้าห้องน้ำอยู่แล้วเทชชู่หมดอ่ะกูส่งโทรไปเล่าให้
มึงก็ต้องบอกว่าเพื่อนรอก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นก็ไอ้นั่นก็ได้ไอ้
กว่าจะส่งถึงอะมึง
กระป๋องที่เป็นสายอ่ะ เออเก่าเวอร์
ไม่แต่
ฮัลโหลเลย
แต่กูอยากรู้อย่างหนึ่งว่าคือนกพิราบอะมันส่งจดหมายได้จริงๆใช่ไหม
ได้ฝึกมาฝึกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วแกล่ะจะไปทำไง
ทุกวันนี้ก็ส่งมีโทรศัพท์
ไม่รู้ปกติ
กลับไปเข้าสู่ยุคตัวเองในบรรดาโตนกลับไปหาครอบครัวฟิกโตน
ไม่ปกติอ่านแต่นิยายเกย์
แต่ว่าในบรรดาเนี้ยเฮ้ยสบายสุด
เพราะว่าไม่ติดไม่ติดโทรศัพท์ไง
โทรไปไม่เคยรับ
มึงแล้วแบบคนพิมพ์เสร็จแล้วโยนโทรศัพท์เลย
เออ
ไม่รู้อะปกติมีโทรศัพท์อาจจะเออ
ใช้เป็นว่าเอางี้โทรศัพท์
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
โทรศัพท์ใช้เป็นไหม
ไม่เป็น
อืมสบายแล้ว
คือ Wi-Fi ก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
มีแต่โทรศัพท์บาร์บี้ไอ้ไอ้อะ
ใช่ ก็จะใช้อย่างนั้น
อาจจะแบบว่าอาศัยอยู่ในเรือ
โอ้โห
เพราะว่าเครื่องบินเครื่องบินมันก็ต้องคุมสัญญาณอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะเออ
เป็น
ถ้าแบบเทคโนโลยีมันก็ไม่ค่อยนี่แหละ
นี่เหรอรอบโลกเหรอ
ใช่ นั่งไอเนี่ยเรือไอเนี่ยเรือที่เขาขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่
หางยาวอะ กูรู้เรื่องสำเภาเลย
ไม่ว่าเรือเรือใช่ไหมเนี่ยแต่
กูนึกว่าเรือสำเภาเลยเรือหางยาว
ไม่แล้วน้ำมันหมดอะสมมติน้ำมันหมดอยู่กลางแบบแม่น้ำโขงเลยอะ
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำไป
แม่น้ำโขง ว่ายน้
ไม่กูเป็นนางเงือกได้ไงเออ
แกอย่าพูดแกอย่าพูด
ไม่น้ำคือสมแกเป็นนางเงือกอยู่แม่น้ำโขงโดนพญานาคแดกค่ะ
ไม่กูเป็นเพื่อน ไม่คือกูอยู่ในทุกยุคแล้วไงก็เป็นผุ่มมิตรแล้วเรียบร้อยแล้วเออ
เกิดมาพร้อมได้ป่ะคิดหน้าแต่แต่
เออเพราะอะไร
แต่เขาเกิดก่อนนิดหน่อยกูเพิ่งเกิด
ำไม่หน่อย
พี่เป็นพี่
เขาเขาเกิดปีหนึ่งกูก็
อ่าโอเค
พี่ห่างกันปีหนึ่ง
เรื่องนี้ละเออ
หมดแล้วดิ
เออ
สนุกมากอยากตอบอีกทำไมไม่มีอีกวะ
ได้เดี๋ยวพี่จะนั่งลิ้นให้สักร้อยข้อแล้วบอกให้หมด
อย่าเลย
อะไรยังไง
อยากจะเล่า
วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ
กดอย่าลืมนะคะกด
ใช่อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเราทั้งหมดอยู่บ้านขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เย้